สวัสดีครับชื่อวัฒครับวัฒนชัยตรีเดชาครับ รับบทเป็นกรดครับเป็น เขาเรียกว่าเป็น ถ้าเทียบเลยในเรื่องเลยก็คือ รองพระเอกฮะเกือบพระเอกอีกนิดเดียวจะถึงพระเอกแล้วแต่มันไม่ได้ครับเพราะว่า ค่าตัวผมถ้าเป็นพระเอกจะแพงมากมันจะถูกลดลงมา ผู้กำกับมาหน้าบ้านผมแล้วบอกว่าวัด เล่นละครพี่หน่อย อย่างเงี้ยจะให้ผมปฏิเสธได้ไงอะฮะ
พี่วัดเคยร่วมงานกับพี่เอ๋หรือเปล่า
ไม่เคยนะแต่ว่าก็ มีแต่ผ่านไปผ่านมาเขาไปดูงานเรา เราเคยเห็นงานเขาเขาเคยเห็นเราเล่นอะไรเงี้ยครับแต่ว่าไม่เคยร่วมกันตรงๆครับ
อยากให้พี่วัดเมาพี่เอ๋ให้ฟังหน่อยสิเท่าที่รู้จัก
พี่เอ๋นี่ ผมว่าเป็น ผู้ชายเก่งที่อ้วนนะครับแล้วก็เป็น ผู้กำกับที่เขาเรียกว่า มี วิธีคิดแบบ แปลกๆแล้วก็ พร้อมที่จะแบบสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอครับ นุ่นนี่ สำหรับผมนี่เป็นนางเอกในใจเลยอันดับต้นๆของประเทศครับ เคยร่วมงานกันบ่อยมากนุ่นตั้งแต่ตอนทำรายการทีวีหรือก็ คือรู้สึก การได้ร่วมงานคนเก่งๆนี่เป็นเรื่องดีมากๆเพราะว่าเรา ได้พัฒนาตัวเองด้วยแล้วก็ได้เห็นวิธีการทำงานของแต่ละคนด้วยว่าเขาสามารถพัฒนาศักยภาพตัวเองได้ยังไงครับ ครับกับพี่เอ็มก็ คือ รู้สึกว่า คือเราไม่เคยร่วมงานกันแต่ว่า น่าจะเข้าขากันได้ไม่ยากครับ ครับ มานีชูใจครับมาในช่วงเวลาที่ทุกคนต้องการเสียงหัวเราะครับช่วงนี้นี่ผมไม่รู้ว่าอนาคตเนี่ยบ้านเมืองจะเป็นยังไงแต่เรื่องนี้จะทำให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็แฮปปี้และกลับบ้านอย่างมีความสุขแน่นอนครับ
และพ้องเพื่อน